จัดอันดับ 8 วันเกิด วันไหนพูดเยอะที่สุด พูดมากที่สุด พูดเก่งที่สุด อยากรู้หรือเปล่าล่ะว่าใช่วันเกิดของคุณหรือเปล่า ถ้าอยากรู้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe กดดาว กดติดตามนะครับ ตรงนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ และที่สำคัญครับ ฝากกดแชร์ให้kritconfirm ด้วยนะครับ ท่านใดกดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยมีความสุขมากๆ กดแชร์ตอนนี้ขอให้ถูกรางวัลงวดนี้เลย เอาละครับ เราจะมาไล่เลี่ยง 8 อันดับเลยนะ เริ่มตั้งแต่พูดน้อยที่สุดมาจนถึงพูดเก่งที่สุดนะครับ บางคนถามว่าหมอกฤษณ์เอาอะไรมาจัดอันดับ ผมนำมาจากตำราโหราศาสตร์ตำราเลขศาสตร์ รวมถึงตำราเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์แบบสากล หรือเป็นโหราศาสตร์สายอินเดีย หรือโหราศาสตร์ไทยนำมารวบรวมอยู่ในนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมคำพยากรณ์เรามาดูการจัดอันดับกันเลยนะครับ อันดับที่ 8 เลยนะครับ คือคนที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันเสาร์เป็นตัวแทนของความวิตกกังวลความคิดมาก ความช้า ความนาน เพราะฉะนั้นครับคนวันเสาร์จึงเป็นอันดับที่ 8 เรียกได้ว่าถ้าเอาคนที่มีพื้นฐานเหมือนกันแบบเดียวกันไม่ต่างสังคมกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างมาวางไว้ 8 คน คนเกิดวันเสาร์จะพูดน้อยที่สุดครับ ต่อมาเลยครับ อันดับที่ 7 ได้แก่คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืนเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นวันราหูนะครับ ดาวราหูนั้นก็เป็นลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมาส่วนใหญ่แล้วราหูถูกแทนอย่างนั้น แต่จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่คนราหูจะเป็นคนที่ไม่พูดเยอะแต่ต่อยหนัก คือเรียกได้ว่าอย่าให้พูดนะถ้าพูดวงแตกเป็นลักษณะนั้นนะครับ ต่อมาเลยอันดับที่ 6 ครับ ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เป็นคนที่พูดมากอันดับที่ 6 ต้องบอกอย่างนั้นนะ ตามดวงชะตาครับ ต่อมาครับอันดับที่ 5 ได้แก่ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่พูดในระดับกลางๆนะคือไม่ได้ว่าเป็นคนพูดน้อยแล้วก็ไม่ได้คนพูดมากนะพูดระดับกลางๆนะครับ ต่อมาเลยฮะอันดับที่ 4 ครับได้แก่ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับคือวันพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างจะเริ่มพูดเก่งพูดเยอะแล้วก็พูดมากแล้วนะฮะต่อมาเลยครับ อันดับที่ 3 ครับคนที่เกิดในวันจันทร์ครับคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีรูปจริต แล้วก็เป็นคนธาตุดินนะครับแต่จริง ๆ ถ้าเป็นตามหลักโหราศาสตร์บางประเทศเขาจัดให้เป็นธาตุน้ำนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักก็ตามถือว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เพราะฉะนั้นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีก็ต้องเป็นคนพูดเก่งเพราะนั้นอันดับที่ 3 ครับเอาไปเลย คนที่เกิดในวันจันทร์ครับต่อมาเลยฮะรองแชมป์ครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับคนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่พื้นฐานจะเป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่แสดงออกภายนอกร่าเริงนะถึงแม้ภายในเนี่ยจะทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่มักไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นเห็นนะครับเป็นคนยิ้มง่าย หัวเราะง่าย เข้ากับคนได้ง่าย มนุษยสัมพันธ์เยี่ยมเพราะกิเลสสมบัติเขาให้ทายศุกร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ครับจึงเป็นวันที่พูดเยอะพูดมากเป็นอันดับที่2นะครับเอาละเรามาถึงแชมป์ของคนที่พูดเยอะพูดเก่งที่สุด พูดมากที่สุดนั่นคือท่านที่เกิดในวันพุธครับท่านที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะฮะตามหลักโหราศาสตร์นี่ก็บอกเจรจาพาที เจรจาอ่อนหวาน เจรจาโวหารให้ทายพุธนะครับเพราะฉะนั้นครับคนที่เกิดในวันพุธจึงเป็น วันแห่งการพูดเป็นดาวแห่งการพูดการติดต่อการประชาสัมพันธ์8วันนี้คนวันพุธพูดเก่งที่สุดครับเพราะฉะนั้นครับคนวันพุธจึงเหมาะแก่การค้าขายเป็นล็อบบี้ยิสต์เจรจาติดต่ออะไรก็แล้วแต่งานต้องใช้คำพูดการเจรจาคนวันพุธจะเจรจาพาทีเก่งที่สุดได้เปรียบที่สุดเพราะเป็นวันเกิดที่พูดเก่งพูดเยอะพูดมากเป็นอันดับที่1ผมขอคอนเฟิร์มวันพุธคุณเอาตำแหน่งนี้ไปเลยครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญกดแชร์ให้กิจคอนเฟิร์มด้วยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับอยากดูดวงกิจคอนเฟิร์มโทร 1901 11230 ครับและฝากนาฬิกา kritconfirm นาฬิกาคู่ใจนาฬิกานำโชคให้คุณด้วยนะครับอยากดูดวงกิจคอนเฟิร์มอย่าลืมครับกดติดตามเพจนี้รับประกันแม่นยำคอนเฟิร์มครับ ก่อนจากกันนะครับ kritconfirm มีสิ่งดีมามอบนะครับนี่คือนาฬิกา kritconfirm รุ่นเหนือดวงนะครับราคาเพียง 1,999 บาทนะครับด้านหน้านี่ครับจะมียันปากวนหรือกระจกแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าคนจีนเชื่อในด้านการแก้สิ่งอัปมงคลแก้อาถรรพ์กันผีกันสิ่งอัปมงคลต่างๆได้เลยนะครับด้านหลังก็มียันมหาอุดสุดยอดดวงดีตามหลักโหราศาสตร์ครับและมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเป็นคาถาเงินล้านด้วยนะและที่สำคัญครับท่านใดที่สั่งซื้อในราคา 1,999 บาทตอนนี้เลยนะครับเอาไปเลยครับพระขุนแผนของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะปลุกเสกเดี่ยว2วาระเลยนะครับมูลค่า 599 บาทนี่ให้ไปเลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อนาฬิการุ่นพิเศษโคตรเศรษฐีนะครับในราคา 12,000 บาทรับไป2อันมีหลวงพ่อปานรุ่น2ให้ด้วยเลยนะครับต้องบอกว่าท่านใดที่อยากจะหาของเสริมดวงในช่วงปีใหม่นะครับหรือนำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจะมอบรางวัลให้กับตัวเองอย่าลืมนาฬิกา kritconfirm Watch นะครับราคาเพียง 1,999 บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ